สวัสดีนะคะทุกคน เดี๋ยววันนี้จะชวนมา คุยเกี่ยวกับเรื่องของแคลเซียมเนาะ เมื่อเช้าคุณอารีวิวการทานแคลเซียมไปนะคะ เดี๋ยวนี้จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องแคลเซียมกับทุกคนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ ไลน์นิดนึงนะทุกคน อ่า ตัวนี้ตัวนี้จะเป็นแคลเซียมชนิดผง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าเวลาเราเจอทานแคลเซียมเรามีวิธีการเลือกยังไงอะค่ะ แล้วก็จะเล่าด้วยว่าทำไมกระดูกเราถึงผุถึงบางถึงพรุนทำไมกระดูกมนุษย์เราจึงมีปัญหา แล้วเอาจริงกระดูกมันถูกสร้างมาจากอะไรนะคะ ซึ่งมันจะมีข้อมูลของบาง หมอบางท่านเนี่ยก็จะพูดถึงว่าการกินแคลเซียมเนี่ยมันเอาไปแล้วเขาไม่กินแคลเซียมกันแล้ว เดี๋ยวนี้จะตอบคำถามว่าทำไมก็ถึงพูดแบบนั้น แล้วก็พูดในบริบทหรือว่าในนัยยะไหนนะทุกคน อ่า แต่ก่อนอื่นทุกคนเห็น เห็นแคลเซียมชนิดผงแบบนี้ไหมคะ ตัวเนี้ย ทานง่ายนะ เป็นแบบผงๆเนาะ แล้วเราก็สามารถที่จะทานได้เลย ซึ่งวิธีการทานนะ ต้องทานช่วงท้องว่างจะดีที่สุด เพื่อให้แคลเซียมเนี่ยเข้าสู่ร่างกายได้เลย โดยที่ไม่มีอาหารอย่างอื่นไปขัดขวางเขาเนาะ เพราะส่วนใหญ่แคลเซียมอันเนี้ยจะเป็นแคลเซียมแบบที่โมเลกุลเขาเล็กอะค่ะ เขาจะดูดซึมเข้าสู่เซลล์ได้ง่ายเนาะ แล้วอันเนี้ยเดี๋ยวขออนุญาตดื่มก่อนนะคะ ช่วงท้องว่างนะจะดีที่สุดทุกคน เนะห่างหายจากการทานแคลเซียมไปนานเหมือนกัน เพราะว่า พอหลังจากสุขภาพดีขึ้น เนะก็กินอาหารได้หลากหลายขึ้นนะก็เลยไม่ค่อยได้ทานตัวนี้เท่าไหร่แล้ว อ่า เดี๋ยวขออนุญาตดื่มให้หมดก่อนนะคะ ทีนี้ อ่า อธิบายเรื่องแคลเซียมที่ทานไปก่อนนิดนึง แล้วเดี๋ยวนี้จะ พูดเกี่ยวกับเรื่องของ อ่า สาเหตุที่เรากระดูกบาง กระดูกพรุน กระดูกเสื่อมเร็วเนาะ อ่า กับอีกอันนึง แล้วเราจะสร้างกระดูกเนี่ย เราต้องทำยังไง แล้วจริงๆแล้วกระดูกอ่ะ มันมีกระบวนการในการที่ กำเนิดแล้วก็สร้างมายังไงนะคะ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับการกินอาหารห้าหมู่นี่แหละ แต่ก่อนอื่นแคลเซียมตัวเนี้ย ถ้าใครยังไม่ทราบนะคะ แคลเซียมตัวเนี้ยเขาเป็นสูตรที่เป็นแคลเซียมธรรมชาติทั้งหมดเลยนะ ทำมาจากธรรมชาติทั้งหมด ซึ่งสารสกัดที่มาจากธรรมชาติมันจะต่างจากสารสกัดที่สังเคราะห์เนาะ ซึ่งแคลเซียมมันจะมีสองแบบทุกคน เนะจะแยกแบบสองแบบก็คือแบบธรรมชาติและไม่ธรรมชาติคำว่าแบบธรรมชาติคือสกัดมาจากธรรมชาติเนาะ เอา เอาส่วนประกอบทุกอย่างเนี่ยเอามาจากธรรมชาติ กับอีกแบบนึงแบบสังเคราะห์ที่ไม่ใช่ธรรมชาติ มันเป็นสูตรเคมีอะค่ะ ซึ่งปัญหาของการที่กินแคลเซียมแล้วเกิดแคลเซียมกระดูกงอก เกิดภาวะที่เป็นนิ่วเนาะ มันเกิดจากการกินแคลเซียมสังเคราะห์ค่ะ ซึ่งแคลเซียมสังเคราะห์กับแคลเซียมธรรมชาติเนี่ยมันต่างกัน เนื่องจากสิ่งที่อะไรก็ตามที่มันเป็นธรรมชาติ ร่างกายก็จะสามารถจัดการได้ เวลาเรากินของที่เป็นธรรมชาติเข้าไปนะ แต่ถ้าเรากินสิ่งที่เป็นสังเคราะห์ค่ะ เวลาแรกๆร่างกายก็จัดการได้อยู่เนาะ แต่พอนานๆไปร่างกายก็จะเกิดการที่เขาเรียกว่าสูญเสียระบบในการทำงานนะคะ อันนี้แยกให้ให้เห็นว่า <laughs> มามาจากสองแบบ และแคลเซียมที่ทุกคนที่ซื้อไปจากนี้ก็จะเป็นแคลเซียมธรรมชาติ ซึ่งสูตรเนี้ยเขาจะมีการใส่สารอาหารที่สนับสนุนการดูดซึมเข้าไปทำให้กระดูกแข็งแรง กระดูกที่ที่เกิดการอักเสบที่เกิดการบาดเจ็บ มีการถูกซ่อมแซม มีการถูกซ่อมสร้างขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นสูตรของเขา ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวใครต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะ สามารถที่จะ สอบถามรายละเอียดเข้ามาเพิ่มได้ทุกคน วิธีการกินต่างๆ แต่ทีเนี้ยเดี๋ยววันนี้เนจะมา ให้ข้อมูลทุกคนเนาะว่าทำไมในยุคนี้จึงมีการพูดว่าแคลเซียมเนี่ยเขาไม่กินกันแล้ว เหตุผลที่มันเป็นแบบนั้นเนื่องจากเขากำลังพูดถึงแคลเซียมแบบสังเคราะห์อะค่ะ เวลาที่เราไปหาหมอเนาะก็จะได้แคลเซียมแบบสังเคราะห์เบาหวานทานได้เลยนะคะ ตัวแคลเซียมตัวนี้นะคะ เบาหวานมะเร็งไต โรคทุกโรคสามารถทานได้เลย ส่วนใหญ่สารสกัดที่เนเอามาเนี่ยเนจะระวังเนาะเกี่ยวกับเรื่องของคนเป็นโรคไต เรื่องของคนเป็นมะเร็ง จะต้องไม่ไปกระตุ้นโรคอ่ะต้องไม่ไปสร้างปัญหาให้เกิดให้เกิดปัญหาเพิ่มขึ้น ซึ่งอันเนี้ยในตัวแคลเซียมอ่ะเรากินเพื่อแก้อาการนะทุกคน แต่จริงๆแล้วเนี่ย เราจะไม่เป็นโรคกระดูกบาง กระดูกพรุน กระดูกเสื่อม เลยถ้าเรากินสารอาหารครบนะคะ เดี๋ยวนี้จะเล่าให้ฟังว่า กระดูกของเราเนี่ยเขาจะมาเป็นมาเป็นกระดูกได้เนี่ยเขาจะต้องอาศัยสารอาหาร อะไรบ้างทุกคน ตัวแรกก็คือ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเล่านี้เล่านี้นิดนึงนะ เวลาสมมุติว่าเราจะทำให้เกิดการสร้างแคลเซียมขึ้นมาเนาะเกิดการสังเคราะห์แคลเซียมแบบธรรมชาติของร่างกายนะเขาจะต้องมีองค์ประกอบหนึ่ง หนึ่งก็คือตัว หลายคนอาจจะเคยได้ยินนะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ตัววิตามินซีอ่าวิตามินซีวิตามินดีแมกนีเซียม แล้วก็อีกตัวหนึ่ง ก็คือแคลเซียมนะแต่ทุกอย่างที่เนพูดมาเนี่ยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นวิตามิน เค ทู อ่าวิตามินดีวิตามินซี นะรวมถึงแมกนีเซียมอันนี้เป็นองค์ประกอบที่เราเรานึกภาพเนาะสมมุติว่าวิศวกรนะคะจะกำลังทำเสาโครงสร้างบ้านสมมุติเนาะเขาก็ต้องอสมมุติว่าทำเสาบ้านเขาก็ต้องผสมปูนผสมอะไรของเขาร่างกายของเราเนี่ยจะมีกระบวนการเนี้ยในการที่จะเสริมสร้างกระดูกขึ้นมาเนาะซึ่งเขาก็จะต้องอาศัยสารอาหารที่มีวิตามินซีวิตามินดีวิตามิน เค ทู อ่ะรวมถึง แคลเซียม แต่ทีนี้ทั้งหมดทั้งปวงที่เนพูดมาเนี่ยมันมีอยู่ในธรรมชาติหมดเลยอะค่ะคำว่าในธรรมชาติก็คือในอาหารห้าหมู่เนาะวันนี้ถ้าทุกคนสามารถกินโปรตีนได้เพียงพอนะคะซึ่งคำว่าโปรตีนเนี่ยโปรตีนที่ที่มีวิตามินดีเช่นอะไรบ้างสมมุติว่าเรากินไข่ในไข่ก็จะมีวิตามินดีเนาะในในตับในเครื่องในในเนื้อสัตว์ก็จะมีวิตามินดีหรือแม้แต่ในผักบางชนิดในพืชบางชนิดก็จะมีวิตามินดีนะรวมถึงการสร้างวิตามินดีเราสามารถไปตากแดดได้อย่างที่เรารู้คือมันมีอยู่ในธรรมชาติทั้งหมดรวมถึงวิตามิน เค ทู ก็เหมือนกันนะคะ เค ทู เนี่ยเป็นวิตามินที่อยู่ในอยู่ในน้ำมันอยู่ในนัตโตะอ่ะอยู่ในตระกูลที่เป็นพวกของหมักของดองเนาะสมมุติว่าวันนี้เรากินอาหารกลุ่มโปรไบโอติกอันนี้จะส่งเสริมการสร้างแคลเซียมให้กับร่างกายของเราเรากินเทมเป้กินนัตโตะกินกิมจิอ่ามันมันมี เค ทู อยู่ในนั้นทั้งหมดเราสามารถกินได้จากธรรมชาติได้รวมถึงวิตามินซีวิตามินซีเนี่ยมีอยู่ในธรรมชาติอย่างเช่นพริกหวานพวกมะรุมใบมะรุมพวกนี้นะรวมถึงวิตามินซีถ้าเราเคยเรียนมาอ่าอย่างเช่นอยู่ในมะขามป้อมอย่างเงี้ยจะเยอะนะคะซึ่งวิตามินซีที่ดีไม่ควรเป็นวิตามินซีที่ได้มาจากผลไม้ผลไม้รสที่มันมันหวานหรือเปรี้ยวจัดๆเพราะว่ามันจะกระตุ้นอินซูลินนะทุกคนแต่ถ้าเป็นวิตามินซีที่ที่เนบอกว่ามาจากเมื่อสักครู่ที่กล่าวไปเนี่ยมันก็จะไม่กระตุ้นอินซูลินอย่างมะขามป้อมอะไรแบบนี้นะคะอันเนี้ยรวมถึงแมกนีเซียมถ้าเราพูดถึงแมกนีเซียมก็คือพวกผักใบเขียวหรือใครที่ทานเมล็ดฟักทองซึ่งในสูตรโปรตีนที่เนขายเนี่ยเขาก็สกัดมาจากเมล็ดฟักทองซึ่งตัวนี้มีแมกนีเซียมที่เป็นธรรมชาติอยู่สูงมากเลยนะคะทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยส่งเสริมการสร้างกระดูกทั้งสิ้นเลยค่ะแต่ปัญหาก็คือเรากินสารอาหารไม่พอมาตั้งแต่แรกอะนะโปรตีนเราก็กินไม่พอและบางทีเราไม่ได้กินเนื้อสัตว์จะด้วยองค์ความรู้ที่เราเชื่อมาหรืออะไรก็ตามทีนะทุกคนมันก็ส่งผลให้ร่างกายเนี่ยเกิดภาวะของการขาดสารอาหารหรือบางคนมีปัญหามาจากอ่านอกจากภาวะเซลล์เสื่อมเพราะขาดสารอาหารแล้วบางคนก็มีภาวะมาจากการที่ อุบัติเหตุแบบนี้เนาะทีนี้พอเรามีภาวะที่เราเข้าใจผิดมาแล้วร่างกายมันเกิดการเสื่อมซึ่งคนที่เป็นภาวะกระดูกเสื่อมเนี่ย ก็จะเกิดกับบางคนหมอนรองกระดูกคอทรุดหมอนรองกระดูกหลังทรุดมันก็จะเกิดการเสื่อมนะคะของโครงสร้างกระดูกเนาะรวมถึงในคนที่เป็นวัยทองที่มีการฮอร์โมนทำงานลดลงอะค่ะมันก็จะทำให้กระดูกบางกระดูกพรุนเนื่องจากว่ากลไกในการ สร้างกระดูกเนี่ยมันลดลงเนาะแล้วกลไกในการสลายกระดูกมันเพิ่มขึ้นทีนี้กลไกในการสลายกระดูกทำไมร่างกายจะต้องมีกลไกนี้ กลไกนี้นะคะมันเป็นความ balance ของร่างกาย เพราะเพื่อไม่ให้มันมีความที่มากเกินไปแต่ว่าเราเนี่ยไปเร่งให้มันมีการสลายมากเกินไป ยกตัวอย่างเช่นเวลาเรากินอาหารที่เป็นกรดสูงๆอะค่ะอาหารพวกที่ทำให้เลือดเป็นกรดอะค่ะมันจะส่งเสริมการสลาย แคลเซียมออกมาเยอะเนาะ มันก็จะสิ้นเปลืองกระดูกอะทุกคนทุกครั้งที่เรากินน้ำตาลกินกินแป้งแปรรูปกินฟรุกโตส corn syrup กินอาหารหวานพวกนี้มันจะมีผลต่อกระดูกของเราและ เราสมมุติว่าเราก็เป็นคนไม่เคลื่อนตัวเนาะไม่ออกกำลังกายเลยไม่สร้างกล้ามเนื้อเลย เอ่อไม่มีการกระตุ้นร่างกายพวกนี้มันก็ส่งผล ให้ร่างกายเนี่ยมีการเสื่อมลงเสื่อมลงเร็วเนาะ ทีนี้พอมีปัญหาแล้วนะทุกคนพอมีปัญหาแล้วเราจะเลือกแคลเซียมอะค่ะการที่เราจะเลือกแคลเซียมไปเสริมร่างกายเนี่ยอันนี้มันมันก็เหมือนการแก้อาการโดยที่เราไม่ได้ไปกินยาแก้ปวดหรือไปกินยาใดๆเนาะแคลเซียมเนี่ย ในสูตรของแคลเซียมเขาจะมีหลากหลายยี่ห้อนะแต่แคลเซียมที่เนขายเนี่ยจะเป็นสูตรสำหรับช่วยในการฟื้นฟูซ่อมแซมลดการอักเสบนะคะเวลาที่เรากินแคลเซียมหัวใจสำคัญของการกินคนที่กินแคลเซียมเนาะมันจะมีการกินมาจากปัญหาของการที่กระดูก เกิดการเคลื่อนเกิดการทรุดเกิดการบางลงซึ่งเวลาปัญหาเรื่องกระดูกเนี่ยมันจะส่งสัญญาณมาเป็นอาการเจ็บเจ็บเนาะอาเจ็บสะบักคอบ่าไหล่ปวดเอวร้าวลงขาร้าวลงสะโพก อะไรพวกนี้นะคะร้าวแขนร้าวอะไรพวกนี้ ซึ่งเวลาที่กระดูกมันเสื่อมมันจะมีผลต่อเอ็นกล้ามเนื้อ ในทุกๆส่วนของร่างกายเนาะเพราะว่าเวลากระดูกมันทรุดเนี่ยกระดูกทรุดมันจะทำให้กล้ามเนื้อเส้นเอ็น เนื้อเยื่อต่างๆเนี่ยมันจะเกิดการบาดเจ็บไปด้วยเวลาที่เราจะหาแคลเซียมมากินนะคะ แคลเซียมจึงต้องช่วยทั้งในการฟื้นฟูเรื่องของกระดูกด้วยและช่วยในเรื่องของการลดการอักเสบด้วยช่วยในเรื่องของการทำให้เกิดการยืดหยุ่นด้วยเนาะซึ่งในสูตรสูตรอันนี้นะมีครบทุกอย่างอย่างที่เนกล่าวไปนะว่าเขามีทั้งวิตามินดีเขามีทั้ง เค ทู ที่มาจากธรรมชาติล้วนๆเพราะมันเป็นสารสกัด องค์ประกอบเขาครบองค์อยู่ในนี้เลยเวลาเรากินเข้าไปเราไม่ต้องไปวิ่งหาว่าเอ้ยกินแคลเซียมแล้วต้องไปหาแมกนีเซียมกินแคลเซียมแล้วต้องไปกินวิตามินดีกินแคลเซียมแล้วต้องไปกินวิตามินซี เทคโนโลยีรุ่นใหม่เขาไม่เขาไม่ต้องให้เราเหนื่อยส่งความสะดวกเนี่ยคือกินซองเดียวชงแต่ขอให้เรากินช่วงท้องว่างและกินอย่างสม่ำเสมอนะคะการทานอย่างสม่ำเสมอสำหรับคนที่ปวดหลังมากๆแบบต้องไปผ่าตัด แต่ยังไม่ต้องไปผ่านะทุกคนลองพิสูจน์ดูก่อนก็คือการทานแคลเซียมชนิดผงด้วยการทาน ก่อนอาหารเนาะถ้าเราต้องการที่จะให้เห็นผลลัพธ์ดีเราสามารถทานได้ถึงสองซองค่ะแล้วก็ทานไปอย่างต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเราจะเห็นผลซึ่งการจะเห็นผลไม่เห็นผลดีเนี่ยนะคะจริงๆแล้วมันมีปัจจัยเนาะปัจจัยก็คือว่าวันนี้ถ้าเรายังคงสร้างพฤติกรรมที่ทำให้เรามีการ ขาดสารอาหารพฤติกรรมที่เสียโครงสร้างเนาะที่ทำให้กระดูกมันถูกทำร้ายไม่ว่าจะเป็นการกินยาการกินน้ำตาลการกินพวกน้ำผลไม้ กินอะไรที่มันไปกระตุ้นอินซูลินกินอะไรที่มันไปลดภูมิต้านทานพวกนี้แล้วเราขาดสารอาหารเนาะเวลาเรากิน ตัวแคลเซียมผงพวกนี้ค่ะ เรากินแล้วมันก็จะดีขึ้นแต่พอเราหยุดกินมันก็จะไม่ดีทุกคนเพราะเราไม่เข้าใจระบบไหมคะ แต่ถ้าเรากินแบบเข้าใจนะเรากินแคลเซียมตัวนี้ไปเพื่ออะไรเพื่อที่จะช่วยบรรเทาการเจ็บปวดบรรเทาอาการเจ็บสะบักคอบ่าไหล่ที่จากการกระดูกก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บอะไรพวกนี้นะคะถ้าเรากินแบบเข้าใจเราก็กินแบบอ่ะถ้าระดับที่อยากจะให้เห็นผลรู้สึกก็คือสองซองเนาะ ต่อเนื่องไปสองซองสองซองถ้ามันเริ่มรู้สึกนิ่งคำว่านิ่งคือเวลาร่างกายเนี่ยเกิดการซ่อมแซมลดการอักเสบแล้วมันจะไม่เกิดการปวดเปิดเกิดการเจ็บแล้วนะทุกคนเพราะเขาถูกซ่อมแซมเนาะ ซึ่งมันคล้ายๆการกินยาแต่มันไม่ใช่ยา แต่ยาเนี่ยพอพอกินเข้าไปมันก็จะแบบ มันจะมีผลข้างเคียงตามมาค่ะแต่อันเนี้ยมันเป็นสารจากธรรมชาติเนาะ แต่ทีเนี้ยพอเราเริ่มลดอาการเจ็บปวดวิธีการที่เราจะรักษาร่างกายและฟื้นฟูกระดูกคือเราจะต้องกินสารอาหารให้พอแล้วเราจะต้องหยุดการทำร้ายร่างกายด้วยการไม่ทำให้ร่างกายเกิดการอักเสบอะเนาะซึ่งเวลาเราก่อนที่เราจะกินสารสกัด ที่เป็นอาหารเสริมเข้ามาเพื่อแก้อาการพวกนี้เราจะต้องรู้ต้นเหตุของความเสื่อมด้วยนะว่ากระดูกมันเสื่อมมาจากอะไรแล้วเราก็ลดต้นเหตุนั้นนะคะ นะคะทุกคนซึ่งออย่างตัวนี้เดี๋ยวจะแชร์ตัวเองนะว่าเนทานตัวตัวแคลเซียมผงตัวนี้มาจนกระทั่งปัญหาเรื่องการเจ็บหลังเจ็บปวดกระดูกเนี่ย คือ ถามว่ามันไม่มีเลยหรือมันก็มีแต่ว่ามันไม่ได้มีแบบถึงระดับที่เราทรมานเนาะซึ่งเมื่อก่อนเนี้จะทรมานมากคือนั่งไม่ได้แล้วก็เดินเดินเยอะไม่ได้นะคะแต่ปัจจุบันเนี้ย แทบว่าเป็นเรื่องแบบ ร่างกายเกือบเป็นปกติเลยนะคะตัวนี้มีปัญหาเรื่องหมอนรองกระดูกหลังจริงๆแล้วเป็นตั้งแต่สมัยตอนมีลูกและตอนคลอดลูกตอนนู้นเราก็ไม่เข้าใจว่ามันจะต้องเสริมแคลเซียมเนาะแต่ทีเนี้ยคำว่าเสริมแคลเซียมอะถ้าเราไม่เข้าใจอะเราก็จะกินแคลเซียมที่ไม่ถูกต้องกับร่างกายซึ่งแคลเซียมที่ไม่ถูกต้องคือแคลเซียมสังเคราะห์พอกินเข้าไปร่างกายเอาไปใช้ไม่ได้ปุ๊บมันจะเกิดแคลเซียมที่ล้นมาแล้วเวลาตรวจเลือดก็จะรู้ว่าแคลเซียมในเลือดเนี่ยมันจะมันจะเยอะเนาะแล้วแคลเซียมที่มันไม่ได้อยู่เข้าไปในกระดูกอะค่ะ มันจะเกิดการที่ไปเป็นนิ่วได้ เกิดการไปเป็นกระดูกงอกได้นะ แคลเซียมที่ปลอดภัยมันจึงต้องเข้ากระดูกได้ ซึ่งถ้าเป็นแคลเซียมจากธรรมชาติมันจะเข้ากระดูกได้ ทีเนี้ย เวลาสมมติเรากินแคลเซียมตัวนี้แล้วนะ แล้วเราต้องการที่จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีการถูกแก้ปัญหาแบบที่ต้นตอของมันเนาะ ซึ่งปัญหาของมนุษย์ทุกคนนะคะ มันเกิดมาจากสิ่งที่เขาเรียกว่าพิษเกินหรืออนุมูลอิสระที่ร่างกายไม่สามารถที่จะ balance ได้เนาะ เวลาอนุมูลอิสระมันมันมันเยอะๆนะคะ มันจะก่อพิษที่เขาเรียกว่าสนิมเนาะ หรือว่า oxidative stress ตัวสนิมตัวนี้มันเป็นตัวที่ขัดขวางการดูดซึมสารอาหารนะคะ นอกจากขัดขวางการดูดซึมแล้วมันก็จะก่อพิษเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น เหมือนกับเวลารถยนต์เรามีเขม่าวควันดำเพราะเกิดจากการรถเก่ารถแก่แบบนี้เนาะ ในร่างกายของเราก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราจึงต้องขัดสนิม อันนี้คือสำคัญมาก ร่างกายเนี่ยจะต้องเอาไปเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องคล้ายๆรถยนต์ แต่การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องของมนุษย์อ่ะ เราสามารถทำได้ด้วยหลากหลายวิธีมาก จะจะ ไอ เอฟ จะอด จะไปดีท็อกตับอะไรก็ตามทีเราทำได้หลากหลายวิธีนะ หรือว่าจะทำด้วยการดื่มน้ำตลอดทั้งวันทำได้หลากหลายวิธี แต่วิธีที่เนะ ทำก็คือการ activate ยีนเนาะด้วย เอ็น อาร์ เอฟ ทู ทำไมถึงต้องเลือกอ่าแบบนี้ เพราะว่า เอ็น อาร์ เอฟ ทู ค่ะ เขาส่งผลกับทุกระบบเนาะ เวลาสมมุติว่าเราทาน เอ็น อาร์ เอฟ ทู เอ็น อาร์ เอฟ วัน เขาส่งผลมาถึงกระดูกด้วยค่ะ เขาจะกระตุ้นให้ ดี เอ็น เอ หรือว่ายีนกลุ่มที่ที่จะทำให้เกิดปัญหากระดูกมันมีการสลายเร็วเกินไปนะ แล้วหรือว่าปัญหาของการที่กระดูกมันไม่ยอมกำเนิดเซลล์ใหม่ๆขึ้นมา มันไม่กระตุ้นในการที่จะ รับสารอาหารพวกนี้นะคะ ซึ่งซึ่งธรรมชาติของการเจ็บป่วยเนาะ เพราะร่างกายมันรับสารอาหารไม่ได้ มันเราถ้าพูดภาษาชาวบ้านคือสนิมมันเขรอะตัว เอ็น อาร์ เอฟ ทู เนี่ยเขาส่งสัญญาณให้มีการกำจัดสนิมเนาะ แล้วก็พอส่งสัญญาณการกำจัดพิษกำจัดสนิมแล้วเนี่ยเขาก็กระตุ้นให้เซลล์ค่ะ รับสารอาหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งสมมุติว่าถ้าเราเรามีปัญหาการบาดเจ็บที่เราแก้อาการด้วยการทานแคลเซียมแบบนี้ แล้วเราทาน เอ็น อาร์ เอฟ ทู อย่างต่อเนื่องต่อเนื่องร่วมกับเราเข้าใจเรื่องของอาหารว่าอาหารที่จำเป็นก็คือโปรตีนนะเราต้องกินโปรตีนให้หลากหลายและพอค่ะ เพราะว่าในในโปรตีนที่เพียงพอมันมีสารอาหารที่มันมีทั้งวิตามินดี มีทั้ง เค ทู มีทั้งแมกนีเซียมเนาะ อย่างในผักในพืชพวกนี้ หรือว่าอย่างบางทีเรากินอของหมักของดองที่เป็นธรรมชาติอย่างที่เนบอก มันมีสารอาหารหมดเลย เราจะไปกินงา เราจะไปกินเมล็ดฟักทอง เรากินให้พอ ด้วยการที่เราใช้การ activate ยีน เพราะการ activate ยีนมันช่วยทำให้สารอาหารเข้าสู่เซลล์ได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่วันนี้หลายๆคนอาจจะไป drip วิตามินไปกินวิตามินเยอะแยะมากมายก่ายกอง แต่ถ้าวิตามินนั้นมันเข้าสู่เซลล์เราไม่ได้ค่ะ ต่อให้เราไปตรวจว่าวิตามินเต็ม โอ้โห เต็มเลย แต่เราก็จะมีอาการเพลียเหนื่อยนะ เพราะว่าเซลล์มันยังไม่ได้รับสารอาหารนะคะ แต่ วิตามินมันอาจจะลอยอยู่ในเลือดเวลาเขาเจาะเขาจะเจาะเลือดเนาะ แต่เซลล์ไม่ได้รับอ่ะตัว เอ็น อาร์ เอฟ ทู ก็จึงแตกต่างกับพวกวิตามินนะคะ ที่แนะนำเสนอแล้วก็ขายเนี่ยมันจะเป็นสารสกัดที่ มันไม่ได้เป็นวิตามินทั่วไปนะ แต่มันเป็นสิ่งที่เป็นเทคโนโลยีในการ activate แล้วก็กระตุ้นระดับ ดี เอ็น เอ ค่ะซึ่งมันเป็นงานวิจัยที่นักวิทยาศาสตร์เนี่ยได้รับรางวัลระดับเดียวกับอัลเบิร์ตไอน์สไตน์นะคะ เป็นเป็นรางวัลที่หนึ่งเดียวของการคิดค้นนวัตกรรมเรื่องของการแก้ปัญหาของยีนมนุษย์เนาะซึ่งยีนของมนุษย์หรือว่า ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เนี่ย ถ้ามันเกิดการ ผิดพลาดหรือว่ามีปัญหาเขาเรียกว่าคำว่า ดี เอ็น เอ คือรหัส รหัสเหมือนเราจะไป กด เอ ที เอ็ม เราต้องจำรหัสให้ได้นะ ถ้าจำรหัสได้ปุ๊บจะกดเงินออกมาใช้ได้ค่ะ ในร่างกายก็เหมือนกันรหัส ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เนี่ยมันมีเยอะในการที่จะเอาสารยาออกมาใช้นะ แต่พอมันถูกปิดลงไปค่ะ มนุษย์ซึ่งจริงๆแล้วในร่างกายมันเป็นโรงงานยานะมันจะไม่สามารถเอาออกมาใช้ได้เลยค่ะฮอร์โมนที่ควรจะผลิตออกมาฮอร์โมนที่ดีนะมันก็จะไม่ถูกผลิตมันจะถูกปิดการทำงานและฮอร์โมนบางตัวมันไม่ควรจะออกมันก็ออกมามากเกินไปเพราะว่า ดี เอ็น เอ มันถูกปิดนะตัว เอ็น อาร์ เอฟ ทู น่ะเขาทำหน้าที่ในการเปิดกระตุ้นการทำงานของรหัสของ ดี เอ็น เอ อย่างตรงไปตรงมาไม่มากและไม่น้อยเกินนะคะสรุปนะทุกคนวันนี้ใครจะทานแคลเซียมขอให้ทานแคลเซียมที่สกัดมาจากธรรมชาติเพราะเราสามารถทานได้ต่อเนื่องโดยที่ไม่มีผลเสีย กับร่างกายนะคะส่วนใครที่ทานแคลเซียมเพื่อแก้อาการแล้วอาการดีขึ้นแล้วเราอย่าลืมแก้แก้ปัญหาฟื้นฟูกระดูกแบบเขาเรียกแบบถาวรเนาะการรักษาโรคที่ดีที่สุดคือการทำให้สุขภาพเราแข็งแรงอะค่ะซึ่งสุขภาพจะแข็งแรงได้องค์ประกอบมันต้องมาจากกินอาหารครบเนาะกินสารอาหารกินอาหารที่มีสารอาหาร กิน วิตามินแร่ธาตุซึ่งจริงๆแล้วมันอยู่ในอาหารธรรมชาติทั้งหมดเลย เราต้องกินให้มันครบอะนะคะรวมถึงการออกกำลังกายอย่างเหมาะสมมีการเคลื่อนตัวมีการใช้แรงต้านเพื่อที่จะเพิ่มกล้ามเนื้อเนาะเพื่อจะทำให้กระดูกเนี่ยมันถูกมันถูกกระตุ้นสมมุติว่าคนนอนติดเตียงอะทุกคน นอนติดเตียงขามันจะลีบนะคะแต่ถ้าเราหมั่นมีการฟื้นฟูมีการใช้แรงต้านมีการเดินขายาวๆแล้วก็แรงต้านอย่างเงี้ย อันนี้เราเราต้องช่วยร่างกายเนาะ วันนี้นะคะเราจะกระดูกแข็งแรงได้ทุกคนเลยถ้าเราเข้าใจเรื่องเรื่องของพิษเรื่องของอาหารเรื่องของพฤติกรรมเรื่องของสารอาหารหรือแม้แต่อาหารเสริมที่เราจะกินนะคะเราต้องกินแบบเข้าใจถ้าเรากินไม่เข้าใจอาหารเสริมนั้นจะเป็นโทษกับเราแต่ถ้าเรากินเข้าใจอาหารเสริมจะช่วย ฟื้นฟูให้เราแข็งแรงขึ้นแข็งแรงขึ้นในทุกๆปีซึ่งซึ่ง ดี เอ็น เอ ของมนุษย์หรือว่ายีนมนุษย์เนี่ยมีอายุที่หนึ่งร้อยปีบวกนะทุกคนเนี่ยจำไม่ได้ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบบวกไปเท่าไหร่เนาะ ถ้า ดี เอ็น เอ ไม่ถูกทำลายค่ะมนุษย์ก็จะแข็งแรงเนาะไปจนสิ้นอายุไขแล้วก็ปิดสวิตช์ลงไปนะคะ แต่ทุกวันนี้เราถูกทำลาย ดี เอ็น เอ นะจะด้วยเคมีจะด้วยการฉีดอะไรเข้าไปจะด้วยของอาหารจะด้วยของอารมณ์จะด้วยของสิ่งแวดล้อมที่มันเต็มไปด้วยพิษ นะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราเข้าใจแล้วทุกคนก็จะมีสุขภาพดีไปด้วยกันสำหรับใครที่ยังไม่ไม่เคยลองทานแคลเซียมตัวนี้นะคะก็เดี๋ยวทักเข้ามาสอบถามในกล่องข้อความได้นะคะทุกคนซึ่งคุณอาแฟนเนเนี่ยสามีเนเนี่ย คุณอาทานทุกวันแต่ก็ไม่ค่อยได้ออกมารีวิวเนาะ เนช่วงนี้เนก็จะบังคับให้อันไหนที่คุณอาทานเนี่ยให้คุณอาออกมาไลฟ์สดทุกวันช่วงนี้คุณอาเขาก็จะไลฟ์สดเวลาสิ่งที่เขากินเข้าไปนะจริงๆแล้วเขากินผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่เนขายนะคะเพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ออกมารีวิวเนาะที่เนพูดแบบนี้อยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์ที่เนนำมาเสนอนะ ว่ามันปลอดภัยจริงๆเนาะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติส่วนข้อมูลต่างๆที่บางท่านอาจจะยังสงสัยไม่เข้าใจก็เดี๋ยวสอบถามเข้ามาใน inbox ได้นะคะสำหรับในไลฟ์นี้เนก็ขอจบไลฟ์เพียงเท่านี้ไปก่อนเนาะแล้วเดี๋ยว ในไลฟ์หน้าเดี๋ยวจะนำข้อมูลดีๆมาฝากทุกคนอีกนะคะขอบคุณทุกคน ที่สละเวลามานั่งฟังนะ เพราะเป้าหมายเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีนะมีชีวิตที่มีชีวาการดำรงอยู่ของเราเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องป่วย แล้วก็อยู่ในโลกใบนี้เราสามารถที่จะสุขภาพดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นได้และเนขออวยพรให้ทุกคนในทุกๆวันทุกๆทางมีสุขภาพที่ดีขึ้นทั้งจิตใจและร่างกายทุกคนนะคะบ๊ายบายนะคะ